สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้ค่ะเราพามาชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ สองร้อยสิบสาม ตารางวาเลยค่ะ พื้นที่กว้างขวางรอบตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยเหลือใช้ประโยชน์กันอีกเยอะๆเลยนะคะ หมู่บ้านพัชรพร พนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่แยกโพตากนะคะ ตัวบ้านมีบ้านสองหลังค่ะ หลังที่หนึ่งมีสามห้องนอน สองห้องน้ำ และอีกหนึ่งหลังนะคะ มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยการพักผ่อนนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปาค่ะ ทำเลดีนะคะ มีความสงบความเป็นส่วนตัวนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย ราคาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาท เนื้อที่กว้างๆคุ้มๆนะคะ สองร้อยสิบสาม ตารางวา พร้อมบ้านอีกสองหลังนะคะ สนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อนัดชมได้นะคะ ติดต่อนะไว้ล่วงหน้า หนึ่ง วันค่ะ มีฟรีดำเนินการสินเชื่อให้ด้วยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชม ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โทรไปคุยรายละเอียดประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ค่ะ JK โน เพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของที่ดินและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ